OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับวิดีโอสรุปเนื้อเรื่อง Honkai Star Rail ใน EP ที่ 2 นะครับ หลังจากที่ตัวของเราได้เข้าไปรับการโจมตีของ Doomsday Beast เพื่อช่วยเหลือ March 7 มันก็ทำให้พลังของ Stellaron ที่อยู่ในตัวเราเนี่ยเกิดปฏิกิริยาบางอย่างขึ้นนะครับ แต่ก่อนที่เหตุการณ์เนี่ยมันจะเกินควบคุมเวลหนึ่งในลูกเรือของ Astral Express ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเอาไว้ได้ทัน เหตุการณ์หลังจากนั้นครับตัวของเราได้สลบไป และตื่นขึ้นมาอีกครั้งในสถานีอวกาศเฮอร์ท่าบริเวณ Master Control Zone คนแรกที่เราพบหลังตื่นขึ้นมานั่นก็คือดันเหิง เขาได้อธิบายสถานการณ์หลังจากที่เราสลบไปนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของสถานีอวกาศเฮอร์ท่ากลับมาสงบแล้ว นั่นก็เพราะว่าหลังจากที่ Doomsday Beast ถูกกำจัดไปแล้วเนี่ยกองทัพ Antimatter ก็ได้ล่าถอยไป เมื่ออธิบายสถานการณ์ทั้งหมดแล้วครับดันเหิงจึงให้เราเนี่ยไปพักผ่อนก่อน ซึ่งเขาก็บอกนะครับว่าถ้าเกิดเราไหวแล้วก็สะดวกแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยเดินทางไปพบกับฮิมิโกะด้วย เนื่องจากดูเหมือนว่าตัวของฮิมิโกะครับดูเหมือนจะอยากคุยเรื่องราวบางอย่างกับเราครับ โดยตรงนี้ครับทางตัวเกมก็จะเปิดระบบ Beacon หรือระบบมือถือที่ใช้ส่งข้อความหากันได้นั่นเองครับ หลังจากที่ดันเหิงจากไปเราจึงมุ่งหน้าไปหาฮิมิโกะตามคำแนะนำของเขา เมื่อเรามุ่งหน้ามาพบกับฮิมิโกะแล้ว เธอก็ได้บอกกับเราว่าเพื่อนๆคนอื่นๆในตอนนี้นะครับกำลังสอดส่องความเรียบร้อยอยู่บริเวณรถไฟ แต่สาเหตุที่เธอเรียกเรามาและไม่ได้ไปกับเหล่าผู้โดยสารคนอื่นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเธอรอใครบางคนอยู่ครับ โดยในระหว่างนั้นนั่นเองคนที่ฮิมิโกะเนี่ยกำลังรอคอยอยู่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เธอไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่เป็นเฮอร์ท่าซึ่งการปรากฏตัวของเฮอร์ท่านะครับ เธอไม่ได้ใช้ร่างกายจริงๆของเธอปรากฏตัวมาเองนะ แต่เธอได้ควบคุมหุ่นเชิดผ่านเทคโนโลยีการบังคับระยะไกลครับ เฮอร์ท่านั้นอธิบายเพิ่มเติมให้เราฟังผ่านหุ่นของเธอนะครับว่าอีกหนึ่งสาเหตุที่ตัวของเฮอร์ท่าสร้างสถานีอวกาศแห่งนี้ขึ้นมา ก็เพื่อที่จะผนึกสเตลลอนที่เธอได้เก็บกู้จากดาวสีขาวที่สถานีอวกาศเฮอร์ท่าได้โคจรอยู่รอบๆเนี่ยครับ แต่ในตอนนี้สเตลลอนที่เธอได้ผนึกเอาไว้กลับถูกนำเอามาบรรจุเอาไว้ในร่างกายของตัวเราซะอย่างนั้นเฮอร์ท่าเนี่ยก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าสามารถทำแบบนั้นได้อย่างไรกัน และที่แปลกไปมากกว่านั้นก็คือสเตลลอนที่อยู่ในร่างกายเราครับกลับไม่แสดงปฏิกิริยาการกัดกร่อนอย่างแฟรกเมนตัมแต่มันกลับอยู่ในสภาพคงที่อย่างน่าประหลาด ตัวของเฮอร์ท่าจึงสงสัยนะครับว่าร่างกายของเรานั้นมันต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆ เธอจึงได้บอกกับเรานะครับว่าอยากที่จะวิจัยเกี่ยวกับร่างกายของเราที่สถานีอวกาศแห่งนี้ เรียกง่ายๆว่าเฮอร์ท่าชักชวนให้เราอยู่ในสถานีอวกาศแห่งนี้นั่นเองครับ แต่มันก็มีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็คือถ้าหากเราไม่อยากที่จะอยู่ในสถานีอวกาศแห่งนี้ฮิเมโกะก็บอกว่าเราสามารถที่จะเดินทางไปกับ Astral Express ได้ เนื่องจาก Stellaron กับ Astral Express นั้นได้พบเจอกันในอวกาศอยู่บ่อยมากๆ ซึ่งเหล่าผู้โดยสารของ Astral Express ก็กำลังค้นหาความลับของมันอยู่เหมือนกัน ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับการวิจัยสภาพร่างกายของเราเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วง Astral Express สามารถเดินทางกลับมายังสถานีอวกาศเฮอร์ท่าได้ทุกเมื่อ เนื่องจาก Astral Express ครับได้เดินทางกลับมายังสถานีอวกาศเฮอร์ท่าบ่อยๆ เพราะว่าได้ทำสัญญาการค้า วัตถุหายากกับเฮอร์ท่านั่นเอง เมื่อตัวของเฮอร์ท่าได้ยินข้อเสนอของฮิมิโกะที่มีต่อเรานะครับตัวของเฮอร์ท่าก็บอกกับเรานะครับว่าตัวของเราเนี่ยควรที่จะเดินทางไปกับ Astral Express แทนที่จะอยู่บนสถานีอวกาศเฮอร์ท่าเนื่องจากสเตลลอนที่อยู่ในตัวของเราครับมันค่อนข้างที่จะอันตรายอย่างมากแล้วก็เอาแน่เอานอนไม่ได้โดยแม้แต่ตัวของเฮอร์ท่าเองก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจหลักการทำงานของมันได้ทั้งหมดดังนั้นถ้าเราอยู่ในสถานีอวกาศแห่งนี้ครับมันก็จะเปรียบเสมือนกับการเป็นระเบิดเวลาที่จะระเบิดตอนไหนก็ไม่อาจทราบได้แต่ถ้าหากเราเดินทางไปกับ Astral Express ก็จะมีคนที่สามารถจัดการกับ Stellaron ได้ดีกว่าอย่างแน่นอนครับอีกอย่างการที่เราอยู่ที่สถานีอวกาศแห่งนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยเหลือในเรื่องการวิจัยของเฮอร์ท่าเลยดังนั้นครับการที่ตัวเราเนี่ยเดินทางมานานๆทีสักครั้งเนี่ยก็ดูจะเป็นตัวเลือกที่ดูเหมาะสมกว่าแต่2ตัวเลือกเนี่ยครับเราจะตัดสินใจอย่างไรมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราฮิมิโกะนั้นบอกว่าเธอจะไปรอเราที่ชานชาลาถ้าเราได้คำตอบแล้วก็ให้ไปหาเธอที่นั่นในระหว่างนี้ครับทางตัวเกมจะเปิดระบบ Simulate Universe ซึ่งจะเป็นการทดลองของเฮอร์ท่าเพื่อที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวของเทพดาราให้มากขึ้นครับตรงส่วนของ Simulate Universe เนี่ยครับผมจะอธิบายแยกเป็นคลิปวิดีโอแยกต่างหากครับเพื่อที่จะได้อธิบายเนื้อเรื่องส่วนต่างๆของเทพดาราแต่ละตนได้อย่างพอเหมาะพอควรนะครับส่วนในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะสรุปเนื้อเรื่องหลักเพียงอย่างเดียวแล้วกันนะต่อจากเรื่องราวของทางเลือกที่ทางตัวเกมมอบให้เราครับในตอนนี้ครับทางตัวเกมจะให้เราเลือกนะครับว่าเราอยากที่จะอยู่บนสถานีอวกาศหรืออยากที่จะออกเดินทางไปกับ Astral Express ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าถ้าเกิดเราเนี่ยอยากที่จะดำเนินเนื้อเรื่องหลักต่อไปเราก็จะต้องเลือกเดินทางไปกับ Astral Express ถูกไหมล่ะครับแต่ตัวเกมครับก็ได้ใส่ลูกเล่นเอาไว้นิดนึงนะถ้าเกิดเราเลือกตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งซึ่งก็คือเราต้องการที่จะอยู่บนสถานีอวกาศเฮอร์ท่าแล้วเราก็หากเราเลือกตัวเลือกตัวนี้ครับมันจะนำพาเราไปสู่ฉากจบลับที่ทางตัวเกมได้ทิ้งเอาไว้นั่นเองซึ่งวิธีการปลดฉากจบลับนี้ครับสามารถทำได้โดยการที่เราเนี่ยครับจำเป็นจะต้องไปคุยกับเฮอร์ท่าและอัสตานะครับในบทสนทนานะครับเราจะต้องพูดประมาณว่าเราอยากที่จะอยู่ในสถานีอวกาศเฮอร์ท่าแห่งนี้ซึ่งเมื่อเราได้รับการอนุญาตจากทั้งคู่แล้วครับก็ให้เรามุ่งหน้าไปยังชานชาลาเพื่อพูดคุยกับฮิมิโกะที่รอเราครับหลังจากนั้นแทนที่เราจะตอบว่าต้องการขึ้น Astral Express ก็ให้เราตอบไปว่าเราต้องการอยู่ที่สถานีอวกาศเฮอร์ท่าแห่งนี้ครับซึ่งฉากจบลับที่ว่านั้นก็จะเป็นตามนี้นั่นเองครับ
て。また会いに来るから。
慎重に考えた後、あなたは姫子の誘いを断った。汽笛の響きとともに、星球列車は間もなく出発するだろう。偶然であった星球列車が旅立った後、宇宙ステーションは早速再建作業に入った。しかしあなたには関係のない話だ。
あなたはヘルタと共に性格の研究を始めた。宇宙ステーションヘルタで平和な人生を送ることになったあなた。その間、星球列車が何度か訪ねてきたが、ある日、永遠に消息を絶つ。しかし、それらはもう、あなたとは無。
ก็ถือได้ว่าเป็นฉากจบที่ค่อนข้างน่าเศร้าพอสมควรเลยนะครับ มันเป็นฉากจบอีกรูปแบบหนึ่งที่ตัวของเราเนี่ยไม่ได้รู้จักหรือสนิทสนมกับเหล่าผู้โดยสารของ Astral Express เลย อีกทั้งจากข้อมูลที่ได้มาจากฉากจบเราก็สามารถที่จะอนุมานได้นะครับว่าพวกเขาน่าจะมีจุดจบที่ไม่สวยอย่างแน่นอน โอเคครับ หลังจากที่เรารู้ฉากจบลับกันไปแล้วเนี่ย เราก็กลับมาที่เนื้อหาหลักกันต่อนะครับ เมื่อเราตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าเราจะขึ้นไปบน Astral Express ฮิมิโกะก็ได้ให้เราขึ้นไปบนรถไฟเพื่อพบกับทุกคนครับ
Way to celebrate.
出発出発。
I'll be waiting
乗りましょう。
till we make it. Oh,
おい、
we will see.
お前を呼んどるんじゃ。
Come with me, take the journey.
เมื่อขึ้นมาบน Astral Express แล้วเราก็จะได้รู้จักกับกัปตันของรถไฟขบวนนี้ ตัวของเขานั้นมีชื่อว่าปอมปอมทำหน้าที่ดูแลรถไฟขบวนนี้ครับ ซึ่งเขาก็ได้แนะนำสิ่งต่างๆให้เรารู้จักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องเล่นแผ่นเสียงของฮิเมโกะหรือจะเป็นห้องของผู้โดยสารคนอื่นๆบนรถไฟ เราจึงได้ถือโอกาสนี้ครับออกเดินสำรวจไปบนรถไฟ ซึ่งการสำรวจครั้งนี้ครับมันก็ทำให้เราได้รู้จักกับห้องของดันเหิง ห้องของมาร์ชห้องของฮิมิโกะและห้องของเวลนั่นเองครับ ในระหว่างที่เรากำลังสำรวจอยู่นั่นเองครับปอมปอมก็ได้ประกาศผ่านเสียงตามสายมานะครับว่าในขณะนี้รถไฟกำลังจะทำการวาร์ปแล้ว ให้ผู้โดยสารทุกคนเดินทางมาที่ห้องโถงรถไฟด้วย เมื่อได้ยินดังนั้นครับเราจึงได้มุ่งหน้าไปยังห้องโถงรถไฟ
宇宙、銀河列車、アイオン。あ、SF 映画の世界にでも召喚されたの。
私の体の中に性格とかいうわけのわからないものまで。
星を捕まえてるの？ <laughs> うちもやったことあるよ。ま、星じゃなくてライトだったんだけどね。
แต่ในขณะที่เรากำลังรอการวาร์ปบนโซฟาอยู่นั่นเองครับ อยู่ดีๆตัวของมาร์ชก็ได้เข้ามาคุยกับเรา ซึ่งการพูดคุยกันครั้งนี้ครับทำให้เราได้รู้ถึงปมในใจของเธอนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยตัวของมาร์ชเองก็มีสถานการณ์ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเราครับ ซึ่งนั่นก็คือตัวของเธอเนี่ยความจำเสื่อมเหมือนกับเราเลย และสาเหตุที่ตัวของเธอเนี่ยขึ้นมาอยู่บน Astral Express ได้ ก็เป็นเพราะว่าในวันที่ 7 มีนา หรือนั่นก็คือตรงตามชื่อเลยครับ March 7 ตรงนี้ทางตัวเกมไม่ได้ระบุปีนะครับ ตัวของ March 7 เนี่ยครับได้ถูกลูกเรือของ Astral Express พบเจอเข้าในอวกาศ ในสภาพที่ตัวของเธอเนี่ยถูกแช่แข็งเอาไว้ครับ ซึ่งน้ำแข็งที่ได้แช่แข็งตัวของเธอเอาไว้นั้นก็ไม่ใช่น้ำแข็งธรรมดา แต่มันคือน้ำแข็งในรูปแบบ Six Phase Ice เป็นน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลายครับ ผู้โดยสารของ Astral Express ได้ช่วยเหลือเธอเอาไว้จากอวกาศได้สำเร็จ แต่เมื่อเธอตื่นขึ้นมาครับ เธอกลับไม่สามารถที่จะจำอะไรได้เลย เธอจึงเลือกที่จะออกเดินทางร่วมกันกับ Astral Express เพื่อที่จะตามหาความจริงและเรื่องราวในอดีตของตนเองครับ และจากการพูดคุยกันในครั้งนี้ครับ มันจึงทำให้เราได้รู้ว่าเหล่าผู้โดยสารทุกคนบน Astral Express นั้นมีอดีตของตนเองที่ไม่ธรรมดาและเป็นปริศนา อีกเรื่องหนึ่งก็คือภายในห้องโถงของรถไฟในตอนนี้ครับ มีผู้โดยสารอยู่ทุกคนยกเว้นดันเหิง ซึ่งดูเหมือนว่าคนอื่นๆเนี่ยก็จะมองเป็นเรื่องปกตินะครับที่ไม่เจอดันเหิง เนื่องจากการวาร์ปในทุกๆ ครั้งเนี่ยตัวของดันเหิงก็จะเก็บตัวอยู่ในห้อง ซึ่งสาเหตุของการกระทำของเขาแบบนี้เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้ในตอนนี้ครับ หลังจากที่คุยกันจบแล้วครับ การเตรียมวาร์ปก็เสร็จสิ้นพอดี เราจึงได้ทำการวาร์ปเพื่อเดินทางไปยังดาวต่อไป
転ばない、
乗客は座席に
転ばない、転ばない、
戻るのじゃ。
転ばない、転ばない、
間もなく跳躍が始まる。
転ばない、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 
しっかり準備をするのじゃ。
転ばない、転ばない。
5、4、3、2、1。
เมื่อเดินทางมาถึงจุดหมายครับ เราก็พบกับดาวสีขาวขนาดใหญ่ที่ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งนามว่าจาริโลซิกแต่มันก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นหลังจากที่เราเดินทางมาที่ดาวดวงนี้ครับ ตัวของปอมปอมนั้นบอกว่าตามปกติแล้วเนี่ย Astral Express มีกำหนดการในการจอดที่ดาวดวงหนึ่งเพียงแค่ 7 วันเท่านั้น แต่ในตอนนี้ครับต้องเลื่อนไปเป็นไม่มีกำหนด เนื่องจากความเสถียรของรางรถไฟนั้นลดลงอย่างมาก ซึ่งสิ่งที่ทำให้ความเสถียรของรถไฟนั้นเนี่ยครับลดน้อยลงนั้น ตามความคิดของเวลแล้วมันก็น่าจะเป็นเพราะสเตลลอน แต่มันไม่ใช่สเตลลอนที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับ มันน่าจะเป็นสเตลลอนที่อยู่บนดวงดาวจาริโลซิกเนื่องจากเมื่อไม่กี่พันปีก่อนครับ Astral Express ก็เคยเดินทางมายังดวงดาวแห่งนี้แล้วครั้งหนึ่ง ในตอนนั้นจาริโลซิกไม่ได้มีน้ำแข็งปกคลุมเช่นนี้ ดังนั้นครับสาเหตุที่ทำให้จาริโลซิกถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งเนี่ยมันก็อาจเป็นผลมาจากพลังงานของสเตลลอนนั่นเองครับ ดังนั้น การเดินทางมายัง Jarilo 6ในครั้งนี้จึงน่าจะเป็นเรื่องราวที่ไม่หมูสำหรับการบุกเบิกครั้งแรกของตัวเอกเราอย่างแน่นอนครับ